เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุง และชาวเมืองพัทยากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลือง ถือพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ถือธงชาติไทย นัดหมายกันมารวมกันแสดงพลังรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ พร้อมกับกล่าวคำปฏิญาณตน แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศ และร่วมกันร้องเพลงชาติไทย แสดงเจตนารมณ์ในการช่วยกันปกป้องสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยทั้งชาติ ด้านนายนิสัย ไมยวงษ์ ตัวแทนกลุ่ม เปิดเผยว่า กลุ่มที่รวมตัวกันมาในวันนี้ ล้วนแต่เป็นกลุ่มคนที่มีใจรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เทิดทูนสถาบัน เมื่อมีคนล่วงเกินสถาบัน มาให้ร้ายสถาบัน จึงจำเป็นต้องออกมาสู้เพื่อพระมหากษัตริย์ และแสดงจุดยืนว่าไม่ยอมให้ผู้ใดมาลบหลู่สถาบันอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งในและนอกเครื่องแบบ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้สนธิกำลังกันร่วมดูแลความปลอดภัย ซึ่งเหตุการณ์ทั่วไปเป็นปกติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ได้เห็นมาได้เห็นได้ข่าวว่ามีการที่จะมาชุมนุมเชิดชูสถาบันนะครับ มาป้องกันสถาบันเราทำอะไรไม่ได้อย่างอื่นนะครับ แต่เราก็มาแสดงออกว่าใครอย่าลบหลู่สถาบันเด็ดขาด นะครับ เอ่อ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยทุกพระองค์ นะครับ นับแต่อดีตไปตั้งแต่สุโขทัยยันเอ่อเอ่ออยุธยานะครับธนบุรีแล้วมาของกรุงเทพรัตนโกสินทร์เราเนี่ยล้วนแต่มีบุญคุณต่อแผ่นดินทั้งนั้น ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยไม่ถึงวันนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่
ชาติไทย เป็นไทย ไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนมา ทุกอย่างเป็น
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้